สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีออกแบบเสื้อยืดโดยใช้เว็บ Placeit กัน ซึ่งวิธีทำมันก็ง่ายมากๆ และใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเอง ก็มาเริ่มต้นกันเลย อันดับแรกก็มาที่เว็บ Placeit ก่อนครับ เมื่อเข้าหน้าจอนี้ก็ให้มาที่ Mock Up ครับ แล้วก็เลือก T-shirt Design มันก็จะมีเทมเพลตเสื้อยืดเป็นพันๆแบบเลยครับ เพื่อนๆชอบตัวอักษรแบบไหน ชอบฟอนต์แบบไหนก็กดหัวใจเซฟเก็บไปได้ครับ หรือถ้าจะให้ง่ายกว่านั้นก็มาที่ Browse all Design ครับ แล้วเลือกหมวดได้ สมมุติผมเลือกเป็นหมวด Sport T-shirt ผมเลือกเกี่ยวกับบาสเกตบอล มันก็จะมีเทมเพลตเสื้อยืดเกี่ยวกับบาสเกตบอลครับ ก็กดหัวใจเซฟเก็บไว้ครับ ชอบตัวอักษรแบบนี้ก็เก็บไว้ เก็บไว้ แต่ถ้าอยากรู้ว่าเวลาเราเซฟกดหัวใจเซฟเก็บไว้เนี่ยมันไปอยู่ที่ไหน ก็ให้มาที่ My Placeit ครับ แล้วก็มาที่ My Favorite เลือกตรง See All อันนี้มันก็จะเป็นเทมเพลตเสื้อยืดที่ผมเซฟเก็บสะสมไว้ครับ อย่างอันนี้เนี่ย ผมว่าฟอนต์มันสวยดี เหมาะสำหรับการออกแบบเกี่ยวกับเกมครับ ผมก็เลยเซฟเก็บไว้ อันนี้ก็เหมือนกัน ฟอนต์แปลกดี ดูมีพลัง ผมเซฟเก็บไว้ครับเผื่อใช้ อันนี้ก็น่ารักดี แต่วันนี้ผมจะมาออกแบบให้ดูกัน โอเค ผมก็มาเลือกอันที่ผมเตรียมไว้ครับ ผมก็กดคลิกเข้าไป พอเข้ามาหน้าจอนี้เนี่ย จะเห็นว่าด้านขวามือเนี่ย มันก็จะมี เทมเพลตคล้ายๆกันนะครับ เพื่อนๆก็เลือกได้ครับว่าจะใช้ด้านขวานี้ก็ได้ หรือว่าใช้อันที่เราเลือกไว้ก็ได้ครับ โอเค ผมก็มาที่เปลี่ยนรูปภาพก่อน ผมก็จะเปลี่ยนเจ้าหมาตรงนี้ ผมกด edit ตรงช่องค้นหา ถ้าพิมพ์คำว่า dog ลงไป มันก็จะมีหมามากมายเลยครับ ให้เลือก หรือพิมพ์คำว่า cat พิมพ์ตัวอะไรไปก็ได้ครับ มันก็จะมีสัตว์ให้เลือกมากมาย แต่ตรงนี้เนี่ยผมมาใช้ภาพที่ผมใช้ AI สร้างขึ้นมาครับ หรือเพื่อนๆจะใช้ภาพที่วาดเองก็ได้ครับ คือถ้าเราเลือกไอ้ตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่ามันก็มีคนอื่นเลือกเหมือนกันนะครับ บางทีมันอาจจะซ้ำกันก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้เป็นภาพที่วาดหรือใช้ AI สร้างขึ้นมา มันจะโอเคกว่าครับ ผมก็มาที่ Upload Image แล้วก็เลือกเจ้าหมานี่ กด Open เลื่อนได้ครับ หรือว่าจะขยายใหญ่แค่ไหนก็ได้ กด crop ตรงตัวอักษรก็เปลี่ยนได้ครับผมก็ลบออก ใส่คำที่ผมเตรียมไว้ที่เกิดเหตุ แล้วก็ kitchen ห้องครัว ตรงนี้เราก็สามารถขยายได้เหมือนกันครับเราจะให้มันใหญ่แค่ไหนก็ได้ อย่างตัวอักษรเนี่ย เห็นไหมครับถ้าผมเลื่อนมันก็จะขยายใหญ่ขึ้น เลื่อนได้ครับ แค่นี้เองเราก็ได้ลายเสื้อยืด ง่ายๆแล้ว ส่วน background ก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ จะให้เป็นสีใสก็ได้นะหรือจะเอาสีนี้ก็ได้ แต่ผมแนะนำให้เป็นสีใสดีกว่า ตัวอักษรก็เล่นกับมันได้ครับสมมุติว่าตรง kitchen ใช่ไหม ผมก็มาตรงนี้ครับ กดที่นี่ กด more font เพื่อนๆชอบตัวอักษรแบบไหนก็กดดาวเซฟเก็บไปได้ครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นสักอันหนึ่งก็แล้วกัน ผมเลือกเป็น อันนี้ kitchen ก็กลายเป็นแบบนี้ ส่วนตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนให้เป็นสีดำดีกว่า เลือกสีดำ เรียบร้อย ต่อมาก็กดที่เซฟครับ ก็มาที่ดาวน์โหลด กดคลิก here to download แค่นี้แล้วก็ได้ลายเสื้อที่ออกแบบโดยใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองครับ แต่ผมจะกดคลิกเข้าไปดูนะ เห็นไหมครับ สวยงามเลย วันนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ